มาดูในเรื่องของโชคนะคะ โอ้โห มันอาจจะหมายถึงการติดต่อในทุนธุรกิจงานทางไกล งานสายอาชีพลุยๆอาศัยอาชีพการเดินทางมีความสำเร็จความมั่นคง นะคะแล้วก็บางท่านมีเกณฑ์การเดินทางไกลชีพจรลงเท้า ด้วยเช่นกัน ใครรอบุกเบิกงานจังหวะของคุณแล้วที่คุณจะต้องลุยงานสร้างงานละสร้างอาชีพละใครรอบุกเบิก เพราะบางท่านเนี่ยอาจจะมาเป็นเจ้านายตัวเองก็ได้อยากจะเปิดธุรกิจส่วนตัวของตัวเองก็ได้ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุณมีคนเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมด้วยนั่นก็เรียกว่าโชคนะ ส่วน เอ่อ หลายๆท่าน อาจจะมีการ อาจจะมีในเรื่องของความคิด ความคิดมากความคิดเยอะที่จะต้องไปไกลบ้านนะคะแต่เชื่อว่าได้ไปไกลบ้านนะ เพราะรู้สึกว่าไพ่เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศทั้งนั้นเลยอะ ยกเว้นซะจากว่าคนที่เป็นอาชีพพ่อค้าแม่ขาย การพยายามปรับปรุงบ้านทำบ้านปลูกบ้าน ใครต่อไปนี้ฉันมีเป้าหมายแล้วฉันจะปลูกบ้านแล้วฉันจะทำบ้านแล้วนั่นแหละค่ะมาแล้ว นะคะและได้บ้านใหม่ได้ไหมได้ นะคะบ้านใหม่ได้ใครยิ่งทำอาชีพไปเกี่ยวข้องกับบ้านเนี่ยสิเด่นมากๆเลยปรับรีโนเวท ทำบ้านขาย วิศวะรับเหมาก่อสร้าง ความคิดงานความคิดได้งานออกแบบได้งานต่างๆได้งานอย่างเงี้ยอันนี้ก็เด่น แล้วก็งานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องใช้ความเขาเรียกว่าต้องใช้ความสามารถหรือใช้ความรับผิดชอบอะไรที่มันใหญ่ๆนะคะและรวมไปจนถึงตรงนี้อาจจะไม่ใช่งานพวกอสังหาแต่อาจจะเป็นงานที่แบบว่าคุณได้โปรเจกต์ใหญ่ได้โครงการใหญ่ก็ได้ นะคะตรงนี้แล้วก็ใครก็ตามที่ปรารถนาอยากจะศึกษาต่อระดับสูงมีโอกาสได้ศึกษาต่อค่ะ ในครึ่งปีนี้ด้วยนะถ้าใครต้องการเดินทางไกลไปศึกษานะ คุณอาจจะไปแบบว่าเฮ้ยฉัน ฉันอยากจะขอทุนอย่างเงี้ยได้ไหมได้นะ นะคะหรือคุณอาจจะได้ทุน ที่ต้องไปศึกษา ไปดูงานอันนั้นก็ได้ โชคอะไรอีกบ้าง มันเป็นแบบนี้ด้วยนะบางทีอ่ะ บางท่านต้องแบบว่าไปเหนื่อยหาเงินทำงานหาเงินไปเรียนไปอะไรอย่างนั้นแต่มันเป็นความสำเร็จของคุณในภายภาคหน้าแล้วที่สำคัญเด่นมากเด่นมากๆโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค นะคะแล้วก็โชคทรัพย์สินโชคทรัพย์เก่าโชคทรัพย์มรดกโชคจากการขายที่ขายทางได้โชคจากการทำบ้านได้มีบ้านให้เช่าได้ นะคะตรงนี้ด้วย เอ่อโอเคนะคะ รู้สึกว่า ครึ่งปีหลังคุณจะมีดวงโชคด้วยนะคะ ต่อให้ดาวประจำตัวของคุณเป็นดาวเสาร์ดาวเสาร์มันต้องเหนื่อยมันต้องต่อสู้